ครับผมวันนี้นะครับปฐมแทรกเตอร์ของเรานะครับก็มีสินค้านะครับเข้ามาใหม่ 1 คันนะครับเป็นตัว คูโบต้านะครับตัวนี้เป็นตัว 4508 DI นะครับตัวนี้เครื่องไดเรกนะครับ4สูบนะครับ ตัวนี้เข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับวันนี้ตอนเช้ามารีวิวให้ชมนะครับใครหาอยู่รุ่นนี้ไม่ผิดหวังนะครับตัวนี้เป็นรถไล่นะครับรถไล่นะครับตัวนี้เป็นรถไล่ ชั่วโมงมาสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าเครื่องเกียร์เดิมท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดเลยนะครับตัวนี้ชั่วโมงมา น่าจะตกเกือบ 4,000 3,000 3,800 3,900นะครับตัวนี้ นะครับ ชั่วโมงมาสูงแต่ว่ารถคันนี้เงียบนะครับเป็น 4508 DI นะครับใครหาอยู่นะครับตัวนี้เลยนะครับ เรามาถ่ายก่อนปรับสภาพให้ดูก่อนครับตัวนี้ได้มาดีนะครับเดี๋ยวผมจะปรับสภาพทั้งคันนะครับคันนี้จะปรับสภาพทั้งคัน นะครับชุดสีหลังนะครับบังโคลนผมจะทำใหม่ครับพักเท้าทำใหม่นะครับสีล้อ จะต้องทำใหม่นะครับตัวนี้ดูก่อนนะครับก่อนปรับสภาพนะครับผานไปเต็มๆเลยนะครับ6x24 ตรงรุ่นเลยนะครับผานด้านหน้าของตาช้างนะครับยางหลังดีนะครับยางหลังดีเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับยางหลังเต็มๆเลยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ล้างเพิ่งมาสดๆนะครับยางหน้าประมาณนี้นะครับก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ เนี่ยตัวนี้เนื้อตัวแห้งๆเลยครับตัวนี้แปลกมากครับท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดเลยนะครับชั่วโมงมาเกือบ 3,000 กว่า นะครับท่อนคลัตช์ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับตัวนี้มีกาดหน้ามาให้ด้วยนะครับนี่กาดหน้ามาให้ด้วย เนี่ยแล้วก็ชุดใบมีดสลักนะผมจะตีใหม่หมดเลยนะครับตัวนี้เช็คตัวนี้ล้อทั้ง4ล้อไม่มีรั่วซึมนะครับไม่มีโยกนะครับตัวนี้ นี่ฮะ จะมีตรงนี้บุบนิดนึงนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมเคาะขึ้นมานะครับผมว่าจะไม่ทำสีนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ส่วนตัวเครื่องแห้งๆเลยนะครับลูกค้าแห้งเลยนี่ครับ นี่ฮะเครื่องแห้งๆเลยนะครับนี่ เดิมนะครับเดิมทุกจุดเลยนะครับสีเทาๆตัวนี้เนี่ยตัวนี้สีเทาๆเลยนะครับเนี่ยท่อนคลัตช์นะครับนี่ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้จะรถไม่ผุนะครับลูกค้ารถไม่ผุนะครับตัวนี้พักเท้าดีนะครับไม่มีผุนะครับ เนี่ยฮะ นะครับแต่ตรงนี้จะทำสีใหม่ครับเพราะว่าสีตรงนี้จะเป็นทุกคันนะครับเบาะผมจะทำให้ใหม่นะครับบูชพวงมาลัยนะครับทำให้ใหม่เช็คลูกหมากบูชสลัก ผานด้านหน้าสลักคานล่างนะครับตัวนี้ ครับยางหลังก็เต็มๆเลยนะครับตัวนี้ ครับหลังคานะครับหลังคาตัวนี้ นี่ครับหลังคาเป็นไฟเบอร์นะครับตัวนี้ไฟเบอร์ตรงรุ่นนะครับ เนี่ยตัวนี้ดูข้างหลังนะครับข้างหลัง ดูนะครับตัวนี้นะครับเป็น น้ำมันนะครับลูกค้าหยอดน้ำมันนะครับตัวนี้ ไม่มีรั่วซึมล้อก็ไม่มีรั่วซึมนะครับทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวผมเช็คบูชทองเหลืองใหม่นะครับแล้วก็เปิดฝานะครับคราวนี้เดี๋ยวผมเปิดฝาใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับเปลี่ยนซีลเปลี่ยนบูชทองเหลืองให้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับน่าสนใจนะครับราคาก็ไม่แรงนะครับ 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาทนะครับสำหรับ 4508 DI คันนี้นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับการันตีคุณภาพนะครับ มีรับประกันให้ด้วยนะครับตัวนี้ผมรับประกันให้ 1 เดือนเต็มนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ เดี๋ยวผมลื้อเลยนะครับนี่ผมลื้อเลยวันนี้มาถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ว่าสภาพได้มาเป็นแบบไรนะครับ ยังมีอีกหลายคันนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับจะมี 34 ใกล้จะเสร็จแล้วครับ แล้วก็จะมี 2605 นะครับ แล้วก็มี 4508 ตัวธรรมดานะครับ ตัวนี้ ก็กำลังจะเข้ามานะครับ เนี่ยใครหาอยู่นะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โทรมาคุยกันได้เลยนะครับ 0943945978 นะครับ เบอร์โทรของเรานะครับ 094 นะครับ 3945978 นะครับ อุปกรณ์เราก็มีนะครับ อุปกรณ์เราก็มีเยอะแยะอยู่นะครับ แล้วก็เรามาเลือกดู หรือจะเอาโรตารี่ด้วยก็มาดูได้นะครับ โรตารี่เราพอมีอยู่นะครับ หรือจะเอาอุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ เรามาคุยกันนะครับ หรือจะเอาสภาพนะครับยังไงเป็นยังไงก็ลองมาโทรมาคุยกันนะครับ เราจัดให้ได้หมดนะครับ ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ อาจจะขึ้นจะลงบ้างแต่ต้องขึ้นอยู่กับ การปรับสภาพครับเดี๋ยวลองคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อยู่ราคาประมาณนี้นะครับลูกค้า ถ้าได้สนใจนะครับ โทรมาได้นะครับ 0943945978 นะครับปฐมแทรกเตอร์ของเรานะครับยินดีให้บริการนะครับผม สวัสดีครับ